ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับกลยุทธ์นะครับประจำสัปดาห์เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นสัปดาห์ที่มีวันทำการน้อยมากนะครับ เพียงแค่ สอง วันเท่านั้นเองก็คือ สองถึงสาม พฤษภาคมนะครับ แล้วก็เราคิดว่านะครับตลาดในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่โดนถล่มมาอย่างหนักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นสัปดาห์จากการ Sell on Fact หุ้นแบงค์นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของตัวเดลต้านะครับที่งบออกมาต่ำกว่าคาด แล้วก็มีการแตกพาอะไรพวกนี้จบแล้วด้วยทำให้ภาพของตัวตลาดย่อตัวลงมาแรงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ วันนี้เราก็คิดว่าปูเซ็ตนะครับก็น่าจะแวะไปพักร้อนบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่เหนื่อยกันมาเยอะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นความหมายของเราก็คือว่าคิดว่าด้วยวันทำการที่มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ตัววันหยุดยาวก็ยังค่อมตัววันหยุดยาวอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้วอลลุ่มขาซื้อขายนะครับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะมีการเบาบางลงในช่วง สอง วันนี้นะครับ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองก็คือมีเรื่องของ เอ็กซ์ ดี Effect นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตัวหุ้นที่จะขึ้น เอ็กซ์ ดี สำหรับงบผลประกอบการเมื่อปีที่แล้วนะครับ มีการประชุมผู้ถือหุ้นเสร็จนะครับ แล้วก็มีการกำหนดวัน เอ็กซ์ ดี ออกมาแล้วในช่วงนี้นะครับ ก็จะจ่ายในประมาณอาจจะขึ้น เอ็กซ์ ดี ประมาณช่วง สามถึงสี่ วันทำการนี้แหละทำให้ตัวปริมาณการซื้อขายนอกจากจะอ่อนตัวลงแล้ว ก็ยังมีตัว เอ็กซ์ ดี Effect ที่จะกดดันตัวหุ้นตัวนี้อยู่ด้วยนะครับทำให้ภาพของตลาดเราคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของการไซด์เวย์นะครับ ก็บวกลบ สิบ จุดนะครับ ก็ หนึ่งพัน ห้าร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็คือกรอบดัชนีในช่วง สอง วันนี้ที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ธีมในการลงทุนในในช่วงเวลาแบบนี้เราก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่จะสะสมหุ้นนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่จะอยู่ในธีมกระแสหลักในลำดับถัดไปที่จะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของหุ้นที่มันหลบจากความเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ เพราะว่าช่วง สองถึงสาม วันที่เราทำการอยู่เนี่ยก็จะมีเรื่องของการประชุมเฟดอยู่ด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้หนีไปกว่าที่ตลาดคาดแหละ ก็คงเป็นเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสที่จะปรับขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็น่าจะมีสัญญาณบอกประมาณเชิงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวตลาดเองก็จะ shift focus หรือว่าไปมองในเรื่องของตัว recession หรือประเด็นถัดๆไปหลังจากที่ตัว peak rate มันจบไปแล้วนะครับ ก็คิดว่าตัวประเด็นกังวลเศรษฐกิจโลกก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น แต่ว่าหุ้นที่เหมาะสมในการสะสมหรือว่าน่าจะเล่นกว่าในช่วงที่ตลาดยังงงๆกับภาพโลกแบบนี้ก็คือเป็นหุ้น local play หรือว่า domestic play ก็คือหุ้นที่อิงการบริโภคการใช้จ่ายในประเทศนี่แหละ นี่คือกลุ่มที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่สองที่บอกว่าจะมีน้ำหนักมากขึ้น ก็เป็นเชื่อมโยงจากกลุ่มแรกนี่แหละนะครับ แล้วก็ไปเติมน้ำหนักเรื่องของการเลือกตั้ง Event Play ต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงสองสัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ Election Play นะครับ ซึ่งเราเคยบอกกันมาต่อเนื่องอยู่ตลอดอยู่แล้วว่า หุ้นหุ้นกลุ่มที่จะเชื่อมโยงกับการเลือกตั้งมักจะเล่นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งจนไปถึง สามถึงสี่ สัปดาห์หลังจากที่เลือกตั้งจบ ดังนั้นจังหวะนี้ก็คือ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนเลือกตั้งแหละก็จะถือว่าเป็นโอกาสที่จะสะสมหุ้นกลุ่มเหล่านี้นะครับในการที่จะเล่นแรลลี่ขึ้นไปจนไปถึงหลังเลือกตั้ง จนการฟอร์มรัฐบาลก็ว่าไปนะครับแล้วก็กลุ่มที่สามนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของ peak rate เมื่อสักครู่ได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าดอกเบี้ยจบนะครับหุ้นกลุ่มที่เคยมีปัจจัยกดดันจากดอกเบี้ยที่มันต้นทุนมันขึ้นขึ้นอยู่เนี่ยก็จะจบลงไปแล้วสำหรับไม่ว่าจะเป็นตัวเช่าซื้อการเงินนะครับกลุ่มธนาคารหรือตัวอสังหาก็ตามนะครับแล้วก็มองว่ากลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นสามธีมหลักของการ call สัปดาห์นี้รวมไปถึงสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปด้วยนะครับในช่วงระยะกลางๆประมาณช่วงเดือนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับในรอบนี้เราจะให้น้ำหนักเกี่ยวกับการเก็บหุ้นที่เป็น local play แล้วก็เรื่องของ election play ผสมกันด้วยนะครับดังนั้นหุ้นที่อยู่ในธีมเรดาร์พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นพวกค้าปลีกนะครับพวก ซี พี โอ พวกนี้พวกนิคมอุตสาหกรรมนะครับหรือว่าเป็นพวกกลุ่มที่เรียกว่าเชื่อมโยงกับนโยบายที่เป็นนโยบายใหม่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนมาก็จะทำนะครับอย่างที่เราบอกมาตลอดอย่างพวก Climate Tech Green Tech ก็จะเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็เป็นธีมในการเล่นในช่วงสัปดาห์นี้รวมถึงสัปดาห์ถัดไปไปด้วยนะครับสำหรับหุ้นที่เราแนะนำประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เราแนะนำสามตัวนะครับก็คือตัว เอ โอ ที ซี พี โอ Siri นะครับก็เป็นสามตัวที่แนะนำสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหุ้นแนะนำที่แนะนำไปผลตอบแทนเฉลี่ยนะครับก็ถือว่าดีกว่า ของผลตอบแทนของตลาดนะครับก็ถือว่า success call ไปแล้วรอบนี้เราก็แนะนำในเรื่องของธีมเกี่ยวกับพวกที่เป็น domestic play ซะส่วนใหญ่ถ้าสังเกตนะครับก็ตามธีมที่เราบอกไปนี่แหละนะครับในช่วงที่เซ็ตพักร้อนแบบนี้นะครับก็จะเป็นโอกาสที่จะสะสมหุ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของวันที่สองก็คือวันวันอังคารนี้แหละนะครับ ซี พี โอ ก็จะมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะย่อตาม เอ็กซ์ ดี แต่ก็นั่นแหละเป็นโอกาสที่จะสะสมนะครับแล้วก็แนะนำ ว่าสามารถสะสมเข้าไปต่อได้นะครับอาจจะได้รับปันผลฟรีด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นี้นะครับที่มีทำวันทำการแค่สองวันนะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีธีมอัปเดตเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็คอยติดตามชมกันนะครับวันนี้มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ